ก้าวเข้าสู่วัย 60 ปีคือหมุดหมายสำคัญในชีวิตของแต่ละคนไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงเรื่องอายุ แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงทางจิตสำนึก และวิถีชีวิตนี่คือช่วงเวลาที่หลายคนได้ทำหน้าที่ต่อครอบครัวลูกหลาน และสังคมไปเกือบหมดแล้ว หลังจากทำงานหนักมาตลอดชีวิตฝ่าฟันความยากลำบาก และสะสมประสบการณ์ต่างๆ ตอนนี้คุณสมควรได้รับช่วงเวลาแห่งความสงบสุขสบาย และมีชีวิตอย่างเต็มที่เพื่อตนเอง อย่างไรก็ตามการก้าวเข้าสู่วัย 60 ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรักษาทุกอย่างเหมือนเดิมได้ โดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์ความจริงอันน่าเศร้าก็คือไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่ควรเก็บรักษาไว้มีบางคนแม้ จะเป็นสายเลือดเดียวกัน แต่การผูกพันกับพวกเขาต่อไปจะยิ่งทำให้คุณเหนื่อยล้าเจ็บปวด และส่งผลเสียต่อสุขภาพกาย และใจในช่วงเวลาสำคัญที่เหลืออยู่ หลังอายุ 60 ปีคุณจำเป็นต้องกล้าที่จะคัดกรองความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องจมอยู่ในวังวนของปัญหา และความทุกข์นี่ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่คือการให้เกียรติตัวเอง ของขวัญที่คู่ควรหลังจากการเสียสละมายาวนานด้านล่างนี้คือ 6 ประเภทของญาติพี่น้องที่คุณควรพิจารณาหลีกเลี่ยงหลังวัย 60 เพื่อให้มีชีวิตที่สงบสุขใจ และมีความสุขมากขึ้น หากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่แบ่งปันนี้มีประโยชน์ และมีความหมายต่อชีวิตของคุณกรุณาสละเวลาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้ด้วยนะครับ ญาติที่มาหาเมื่อมีเรื่องเงินหรือของานเท่านั้น หนึ่งในความสัมพันธ์ที่ทำให้ผู้สูงอายุเจ็บปวดมากที่สุดคือญาติที่มาหาเฉพาะเวลาต้องการความช่วยเหลือด้านการเงินหลังจากอายุ 60 ปีหลายคนหวังเพียงเก็บออมเงินเล็กน้อยไว้ใช้ในยามเกษียณ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลซ่อมแซมบ้านเดินทางท่องเที่ยว หรือเพียงแค่เพื่อความอุ่นใจว่าเราจะไม่เป็นภาระของลูกหลาน แต่น่าเศร้าที่บางญาติ แม้แต่ลูกหลานแท้ๆ กลับมองเงินสะสมนั้นเป็นแหล่งเงินสำรองของพวกเขา พวกเขาไม่เคยถามไถ่ว่าคุณสบายดีไหมสุขภาพเป็นอย่างไร หรือคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าพวกเขาจะไม่อยู่เคียงข้างเมื่อคุณต้องการกำลังใจหรือการปลอบโยน แต่เมื่อมีปัญหาการเงินพวกเขาจะรีบมาหาคุณทันทีขอร้องอ้อนวอน หรือแม้แต่กดดันให้คุณช่วยเหลือ ที่แย่ยิ่งกว่านั้นคือเมื่อพวกเขาได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วก็หายไปเสมือนคุณไม่มีตัวตน ไม่มีคำขอบคุณ ไม่มีการกลับมาเยี่ยมเยียนคุณกลายเป็นเหมือน แหล่งกู้เงินที่ไม่ต้องคืน และกลายเป็นที่ระบายความเห็นแก่ตัวของพวกเขา ในวัยนี้คุณไม่มีทั้งพลังและทรัพยากรเหมือนเมื่อก่อนคุณผ่านชีวิตมามากพอที่จะเข้าใจว่า ไม่มีใครควรต้องเสียสละชีวิตของตัวเอง เพื่อรองรับความเห็นแก่ตัวของคนอื่นถ้าหากญาติคนใดมองคุณเป็นเพียงเครื่องมือสำหรับผลประโยชน์ส่วนตัวจงกล้าที่จะปล่อยวาง คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจอีกต่อไปคุณมีสิทธิ์ปกป้องสุขภาพความสงบ และช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตตัวเองจงเก็บเงิน และพลังงานไว้สำหรับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของตัวเองไม่ใช่เพื่อเลี้ยงดูความโลภไม่รู้จบของผู้อื่น ความรักที่แท้จริงต้องมาจากความเต็มใจรู้คุณค่า และเคารพซึ่งกันและกันหากความสัมพันธ์ใดมีแต่ความเจ็บปวด และการเอาเปรียบการตัดขาดคือการรักตัวเองอย่างแท้จริงที่สุด หากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่แบ่งปันนี้มีประโยชน์ และมีความหมายต่อชีวิตของคุณกรุณาสละเวลาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้ด้วยนะครับ ญาติพี่น้องที่มักจะนำพาพลังงานด้านลบมาให้ หลังอายุ 60 ปีมากกว่าช่วงเวลาไหนๆคุณควรให้ความสำคัญกับการรักษาความสงบในจิตใจ และมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยพลังงานเชิงบวกแต่ก็น่าเศร้าที่ไม่ใช่ญาติทุกคนนะจะนำสิ่งเหล่านั้นมาให้คุณมีบางคน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันลูกหลานหรือแม้แต่เพื่อนเก่าที่มักมองโลกผ่านเลนส์แห่งความมืดมนมองโลกในแง่ร้าย และทุกครั้งที่คุณพบพวกเขาคุณจะรู้สึกเหมือนถูกดูดกลืนพลังชีวิตไป พวกเขามักจะบ่นเกี่ยวกับทุกสิ่งตั้งแต่เรื่องครอบครัวสังคมไปจนถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆคำพูดของพวกเขาเต็มไปด้วยการพร่ำบ่นตำหนิเปรียบเทียบอิจฉาริษยา และบางครั้งก็เจือไปด้วยยอความร้ายกาจแทนที่จะนำเรื่องราวดีๆหรือคำพูดให้กำลังใจมาแบ่งปันพวกเขากลับนำเสนอ แต่เรื่องเศร้าหมองความรู้สึกด้านลบและการตัดสินผู้อื่นอย่างรุนแรงรวมถึงการวิจารณ์ชีวิตตัวเองด้วยคุณเคยมีประสบการณ์แบบนั้นไหมเพียงแค่การพูดคุยสั้นๆกับพวกเขาก็สามารถทำให้คุณรู้สึกหนักใจหมดแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆและปล่อยให้ความเหนื่อยล้าความสิ้นหวังเกาะกินทั้งวันหากปล่อยให้เกิดขึ้นบ่อยครั้งอาการนี้อาจจะนำไปสู่ปัญหานอนไม่หลับความวิตกกังวล หรือแม้กระทั่งโรคซึมเศร้าซึ่งเป็นภัยเงียบที่อันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุที่น่ากลัวคือพลังงานด้านลบแกระกาจไรได้ง่ายมันเหมือนไวรัสทางจิตใจ ตอนแรกคุณอาจแค่รู้สึกไม่สบายใจแต่หากสัมผัสนานเข้ามันจะค่อยๆซึมลึกเข้ามาในจิตใจคุณทำให้คุณกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายโมโหง่ายและหมดศรัทธาในชีวิตช่วงเวลาที่ควรจะสงบสุขในบั้นปลายชีวิตก็กลับกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความหดหู่หม่นหมองจำไว้นะในวัย 60 ปีคุณไม่มีเวลาและพลังงานมากพอที่จะทนรับพลังลบโดยไม่จำเป็นอีกต่อไปคุณได้ผ่านมรสุมชีวิตมามากมายได้ลิ้มรสความสุข และความทุกข์นับไม่ถ้วนตอนนี้คุณสมควรได้รับสภาพแวดล้อมที่สะอาดบริสุทธิ์ที่ซึ่งทุกถ้อยคำรอยยิ้ม และอ้อมกอดล้วนมอบความอบอุ่นและความหวังไม่ใช่ความสิ้นหวังและความอึดอัดดังนั้นอย่าลังเลที่จะเว้นระยะห่างจากญาติที่นำพาพลังลบเข้ามาในชีวิตคุณการรักษาระยะห่างไม่ใช่การเกลียดชังแต่เป็นการเลือกรักตัวเองให้มากขึ้นเมื่อจำเป็นคุณยังสามารถแสดงความห่วงใย หรือช่วยเหลือพวกเขาได้ในรูปแบบที่เหมาะสมแต่ห้ามปล่อยให้ตัวเองจมหายไปกับกระแสด้านลบของพวกเขาจงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่เติมพลังให้คุณทำให้คุณรู้สึกรักตัวเอง และรู้สึกมีคุณค่าจงอยู่กับคนที่พร้อมรับฟังแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และมองเห็นความงามของชีวิตรวมกับคุณไม่ใช่หมกมุ่นแต่กับด้านมืดของชีวิตจิตใจสงบร่างกายก็แข็งแรงจิตใจเบิกบานชีวิตก็สดใสเองจิตใจนิ่งสงบมรสุมชีวิตก็เป็นเพียงสายลมที่พัดผ่านคุณได้พยายามอย่างหนักมาตลอดชีวิตเพื่อมาถึงวันนี้อย่าปล่อยให้ใคร แม้แต่คนในครอบครัวพรากเอาความสงบอันล้ำค่านั้นไปหากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่แบ่งปันนี้มีประโยชน์ และมีความหมายต่อชีวิตของคุณกรุณาสละเวลาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้ด้วยนะครับ แต่ขอให้คุณจำไว้ว่า อายุไม่สามารถลดคุณค่าของคุณได้ ปีเดือนที่คุณใช้ชีวิตมา ประสบการณ์ที่คุณสั่งสมไว้ บาดแผลที่คุณฝ่าฟันมา ทั้งหมดนี้คือทรัพย์สมบัติล้ำค่าที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีได้ จิตวิญญาณที่ผ่านโลกมาอย่างโชกโชน หัวใจที่เคยรักอย่างลึกซึ้ง ชีวิตที่เคยอุทิศตัว นั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากคุณได้ ไม่ว่าผู้คนจะมองหรือปฏิบัติต่อคุณอย่างไร คุณไม่จำเป็นต้องวัดคุณค่าของตัวเองผ่านการยอมรับจากผู้อื่น แม้กระทั่งคนในครอบครัว คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับความเคารพ ไม่ใช่เพราะคุณเรียกร้อง แต่เพราะตัวคุณเองสมควรได้รับ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับการรับฟัง ไม่ใช่เพราะคุณยังแข็งแกร่ง แต่เพราะคุณเคยแข็งแกร่งมานับครั้งไม่ถ้วนในชีวิต เคยเงียบๆแบกรับภาระมากมายที่คนรุ่นหลังอาจไม่มีวันเข้าใจ คุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง ตราบเท่าที่คุณยังต้องการ ไม่ใช่เพื่อให้ผู้อื่นมาแย่งชิงความเป็นอิสระของคุณ คุณอาจไม่สามารถเปลี่ยนสายตาที่คนอื่นมองคุณได้ แต่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะมองตัวเองอย่างไร อย่าอับอายเมื่อต้องถามเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ เพราะการเรียนรู้นั้นคือคุณสมบัติอันมีค่าของผู้ที่ยังอยากมีชีวิตอย่างสมบูรณ์ อย่าเสียใจเมื่อไม่มีใครฟังคุณ เพราะคุณค่าของสิ่งที่คุณเคยผ่านมานั้นไม่จำเป็นต้องพิสูจน์เพื่อให้เป็นจริง อย่ากลัวความชรา เพราะทุกริ้วรอยบนใบหน้าของคุณคือเหรียญเกียรติยศแห่งปีเดือนที่คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หากคนในครอบครัวไม่เห็นคุณค่าของคุณ คุณจงเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นมาให้เกียรติตัวเอง ใช้ชีวิตในแบบที่คุณรัก ทำสิ่งที่คุณอยากทำ ตามจังหวะของตัวคุณเอง เลือกสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ แม้ว่าคุณจะมีอายุมากแล้ว ที่ซึ่งคุณได้รับความรักเพราะตัวตนของคุณ ไม่ใช่เพราะบทบาทที่คุณเคยมีในครอบครัว ใช้เวลากับตัวเอง กับสิ่งที่คุณหลงไหล และเคยละเลยไปในอดีต และที่สำคัญที่สุด จงเตือนตัวเองทุกวันว่า ฉันยังคงมีคุณค่าอย่างสมบูรณ์ ฉันสมควรได้รับความรัก การรับฟัง และความเคารพ ชีวิตไม่ได้วัดจากจำนวนปีที่คุณมีชีวิตอยู่ แต่วัดจากการที่คุณให้คุณค่าแก่ตัวเองในแต่ละวันที่เหลืออยู่ คุณไม่จำเป็นต้องมีใครมายืนยันคุณค่าของคุณ คุณเป็นและจะยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ล้ำค่า มีเอกลักษณ์ และสมควรได้รับการชื่นชม ไม่ว่าอายุจะมากเพียงใดก็ตาม หากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่แบ่งปันมานี้มีประโยชน์ และมีความหมายต่อชีวิตของคุณ ขอเพียงสละเวลาเล็กน้อยเพื่อแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้โพสต์นี้ การกระทำเล็กๆเหล่านี้ เมื่อสะสมไปตามกาลเวลาอาจกลายเป็นบาดแผลเงียบๆที่กรีดแทงความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณ ความรู้สึกถูกดูถูก ถูกมองว่าไร้ค่าเหมือนสิ่งของเก่าๆ เป็นหนึ่งในความเจ็บปวดที่ลึกที่สุดของผู้สูงวัย นั่นไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดธรรมดา แต่เป็นการปฏิเสธปีเดือนแห่งชีวิต ประสบการณ์ล้ำค่า และบทเรียนชีวิตที่คุณได้สะสมมากว่าครึ่งศตวรรษหรือมากกว่านั้น อายุอาจทำให้ก้าวช้าลง ผมหงอกขาวขึ้น แต่ไม่เคยพรากคุณค่าหรือศักดิ์ศรีของมนุษย์ได้ ผู้สูงอายุไม่ใช่ภาระแต่คือขุมทรัพย์แห่งภูมิปัญญา ความทรงจำมีชีวิตของครอบครัว และพยานแห่งการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ทุกริ้วรอย ทุกจุดด่างบนผิวคือเรื่องราวล้ำค่าที่กาลเวลาได้บันทึกไว้ หากคุณพบว่าใครสักคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานพี่น้อง หรือญาติสนิท มักจะดูหมิ่นคุณ เพิกเฉยคำพูดของคุณ ตัดสินใจแทนคุณ หรือมองข้ามความรู้สึกของคุณ อย่าเพิกเฉยกับสิ่งนั้น อย่าโทษตัวเองและอย่าอดทนเงียบๆราวกับว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัยชรา จงกล้าที่จะมองความสัมพันธ์นั้นอย่างตรงไปตรงมา จงตั้งขอบเขตให้ชัดเจน จงเตือนพวกเขาด้วยคำพูดที่สุภาพแต่น้ำเสียงหนักแน่นว่า คุณสมควรได้รับความเคารพ ไม่ใช่เพราะคุณเรียกร้อง แต่เพราะมันคือสิ่งที่ธรรมชาติและความถูกต้องมอบให้ หากจำเป็นขอให้คุณอนุญาตตัวเองที่จะเว้นระยะห่างจากคนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณ การหลีกเลี่ยงคำพูดและการกระทำที่ทำลายคุณค่าในตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการปกป้องศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษในการปกป้องตัวเองจากการไม่เคารพ ในทางตรงกันข้าม นั่นคือวิธีที่คุณประกาศอย่างชัดเจนว่า ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คุณก็ยังเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีคุณค่าและสมควรได้รับความรักและการรับฟัง ขอให้คุณจำไว้ว่า วัยชราไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต วัยชราคือฤดูใบไม้ร่วงที่งดงาม เต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความงามภายในจิตใจ คุณยังมีอีกมากมายที่สามารถมอบให้ ความรัก ความฉลาด ประสบการณ์ชีวิต ความศรัทธาที่มั่นคง และโลกใบนี้ยังต้องการคุณค่าเหล่านั้นต้องการตัวคุณในแบบที่คุณเป็น อย่าให้สายตาอันคับแคบของผู้อื่นมาทำให้แสงสว่างในตัวคุณลดลง คุณเคยและยังคงเป็นส่วนสำคัญที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้บนเส้นทางชีวิตนี้ หากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่แบ่งปันนี้มีประโยชน์ และมีความหมายกับชีวิตของคุณ ขอเพียงสละเวลาสักนิด เพื่อแสดงความคิดเห็นไว้ที่ส่วนความคิดเห็น ญาติที่คอยคิดเล็กคิดน้อยจู้จี้จุกจิก ความเศร้าบางอย่างไม่ได้มาจากคนแปลกหน้า แต่มาจากคนที่เรารักสุดหัวใจ เมื่อครั้งยังหนุ่มสาว คุณอาจเคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับครอบครัว อาหารอุ่นๆ ของขวัญที่ตั้งใจเลือก เงินช่วยเหลือในยามที่ใครลำบาก หรือแม้แต่การช่วยเหลืออย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องการคำขอบคุณ คุณให้ด้วยใจจริง เพราะสำหรับคุณความเป็นญาติไม่ใช่เรื่องของการนับแต้มบุญคุณ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป เมื่อคุณเข้าสู่วัยชรา เมื่อสุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เมื่อชีวิตเริ่มสั่นคลอน คุณหวังเพียงได้รับการช่วยเหลือหรือคำถามไถ่เล็กๆน้อย ฮ่าฮ่า แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับเป็นการคิดคำนวณเย็นชา แค่คุณต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อย อาหารมื้อหนึ่ง กำลังใจคำหนึ่ง หรือการดูแลเมื่อป่วยไข้ พวกเขาก็เริ่มบ่นว่าคิดเล็กคิดน้อย พวกเขาทวงบุญคุณเหมือนทวงหนี้ ของขวัญที่เคยให้ มื้ออาหารที่เคยเลี้ยง ความช่วยเหลือที่เคยมี พวกเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระ เป็นลูกหนี้ที่ไม่มีวันหมดหนี้ ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกผิดและตำหนิตัวเอง นั่นคือบาดแผลลึกที่เจ็บปวด ไม่ใช่เพราะคุณต้องการอะไรมากมาย แต่เพราะความเย็นชาและความเห็นแก่ตัวเหล่านั้นเหยียบย่ำความจริงใจที่คุณเคยมอบให้พวกเขา มันทำลายความสัมพันธ์ที่คุณเคยสร้างด้วยน้ำใจ มันเปลี่ยนความรักในครอบครัวให้กลายเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์และการคิดบัญชี หลังวัย 60 ปีคุณไม่มีเวลาหรือพลังเหลือพอที่จะแบกรับความสัมพันธ์ที่ทำให้หัวใจเหนื่อยล้าอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องผูกพันกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องตอบแทน ด้วยความรู้สึกผิดทุกครั้งที่ได้รับสิ่งเล็กน้อย คุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณอย่างฝืนใจสำหรับสิ่งที่ในความสัมพันธ์แท้จริงแล้ว ควรจะเกิดจากความรักไม่ใช่การคำนวณ จงบอกตัวเองว่า ความรักในครอบครัวไม่ใช่การซื้อขายแลกเปลี่ยน ไม่ใช่สัญญาทางธุรกิจ ความรักแท้จริงคือการให้ด้วยใจ การแบ่งปันอย่างไม่มีเงื่อนไข ความสุขเมื่อได้เห็นกันมีความสุข ไม่ใช่การนับคะแนนเพื่อคิดบัญชีภายหลัง หากญาติคนหนึ่งเห็นแก่ตัวเกินไป มองข้ามความหวังดีที่คุณเคยมอบให้ หากทุกการช่วยเหลือกลายเป็นการตอกย้ำและดูถูก จงกล้าเลือกที่จะถอยห่าง การถอยห่างไม่ได้หมายความว่าคุณไร้น้ำใจหรือละเลย การถอยห่างคือการปกป้องความสงบในจิตใจของตัวเอง การถอยห่างคือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่ดีงามกว่าเข้ามา คนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ความสัมพันธ์ที่จริงใจแม้จะเล็กน้อยแต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่น จงใช้ปีเดือนที่เหลือในการรักตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างที่คุณสมควรได้รับจากการที่คุณได้ทุ่มเทมาตลอดชีวิต จงมองหามิตรแท้ ชุมชนที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ที่ซึ่งทุกรอยยิ้มและสายตามีแต่ความอบอุ่นปราศจากการแอบแฝงผลประโยชน์ และจงเชื่อเสมอว่า คุณคู่ควรกับความรักที่บริสุทธิ์ไร้เงื่อนไข เพราะตัวคุณเอง ด้วยปีเดือนแห่งการรัก การเสียสละและความอดทน ได้ทำให้โลกนี้งดงามขึ้น ขอให้คุณจำไว้ว่า ความเมตตาที่แท้จริงไม่เคยต้องมีการจดบัญชี ความรักแท้จริงไม่เคยเรียกร้องการตอบแทน หากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่แบ่งปันมานี้มีประโยชน์ และมีความหมายกับชีวิตของคุณ ขอเพียงสละเวลาสักนิด เพื่อแสดงความคิดเห็นไว้ที่ส่วนความคิดเห็น คนในครอบครัวมักมองว่าคุณต้องเป็นผู้รับผิดชอบตลอดไป มีภาระชนิดหนึ่งที่ผู้สูงอายุต้องแบกไว้โดยเงียบๆ ไม่ใช่ภาระทางร่างกายที่หนักหนา แต่เป็นภาระทางจิตใจที่ถูกกำหนดโดยคนที่พวกเขารักที่สุดเอง พ่อแม่จำนวนมากหลังจากอุทิศช่วงวัยหนุ่มสาวไปกับการเลี้ยงดู และปกป้องลูกๆคิดว่า เมื่อถึงวัย 60 หรือ 70 ปีพวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ความจริงกลับแตกต่างจากที่คาดหวังไว้มาก มีสมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะลูกหลาน ที่ยังคงมองว่าคุณเป็นเสาหลักนิรันดร์เป็นไม้เท้าวิเศษที่สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างในชีวิตของพวกเขา พวกเขาไม่ยอมเติบโต พวกเขาไม่เรียนรู้การพึ่งพาตนเอง พวกเขาไม่ยอมรับว่าคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่รู้จักเหน็ดเหนื่อยที่ต้องการความรักและต้องการการพักผ่อนเช่นกัน เพียงแค่เจอความลำบากเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้องงานความรักหรือการเลี้ยงลูก พวกเขาก็จะหันมาหาคุณ ไม่ใช่ด้วยความสำนึกบุญคุณ แต่ด้วยท่าทีที่แทบจะเรียกร้องอย่างเป็นสิทธิ์ พวกเขาคิดว่าคุณต้องช่วย พวกเขาคิดว่าคุณต้องห่วงใยพวกเขาเสมอแม้ว่าสุขภาพจิตใจ และวัยของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มีคุณปู่คุณย่าที่อายุ 70 แล้ว ยังต้องไปส่งหลานไปโรงเรียนทำอาหารกวาดบ้านไปตลาดทุกวันเหมือนกับว่าบั้นปลายชีวิตของพวกเขาคือการต่อเนื่องของความรับผิดชอบอย่างไม่รู้จบ และหากวันใดคุณเหนื่อยล้าปฏิเสธ หรือขอเวลาพักผ่อนพวกเขาก็จะตำหนิน้อยใจและกล่าวหาว่าคุณเห็นแก่ตัว หรือไม่รักครอบครัวแล้ว ความคิดที่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าต้องเสียสละตลอดไปเป็นหนึ่งในความอยุติธรรมเงียบๆที่ผู้สูงอายุต้องเผชิญ แต่คุณต้องเข้าใจและเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า วัยชราไม่ใช่โทษจำคุกในความรับผิดชอบ วัยชราคือรางวัลที่คู่ควรสำหรับชีวิตที่อุทิศตน เป็นช่วงเวลาที่คุณสมควรได้รับความรักความเคารพและการดูแล คุณไม่จำเป็นต้องแบกภาระของใครอีกต่อไป จงกล้าที่จะพูดถึงความต้องการของตัวเอง จงตั้งขอบเขตอย่างชัดเจน เวลาไหนคือเวลาพักผ่อนของคุณ งานใดที่คุณยินดีช่วยเหลือและงานใดที่คุณต้องปฏิเสธ เมื่อใดที่คุณต้องการเวลาส่วนตัว เพื่อดูแลสุขภาพจิตใจและความสุขของตนเอง การตั้งขอบเขตไม่ได้แปลว่าคุณไม่รักครอบครัว ในทางกลับกันนั่นคือการสอนให้คนในครอบครัวรู้ว่าทุกคนต้องเรียนรู้การพึ่งพาตนเอง และแบกรับชีวิตของตัวเอง การรักอย่างแท้จริงไม่ใช่การให้ใครมาเกาะคุณไปตลอดชีวิต แต่คือการช่วยให้เขาเติบโตและเดินได้ด้วยตนเอง ถ้ามีใครในครอบครัวไม่เข้าใจตำหนิ หรือพยายามทำให้คุณรู้สึกผิด จงถอยออกมาอย่างสงบ จงจำไว้ว่าคุณได้ทำมากพอแล้ว คุณไม่เป็นหนี้ใครทั้งนั้น คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตของตัวเองอย่างอิสระสงบสุข และเปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น จงใช้เวลาที่เหลืออันมีค่านี้เพื่อรักตัวเอง เพื่อรับฟังความฝันที่คุณเคยเก็บซ่อนไว้เพราะผู้อื่น เพื่อเดินทางในที่ที่คุณใฝ่ฝัน เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่หัวใจคุณยังโหยหา เพื่อใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ใช่ในบทบาทเสาหลักของใครแต่ในฐานะเจ้าของชีวิตของคุณเอง คุณสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เพราะต้องพิสูจน์อะไรแต่เพียงเพราะคุณคือคุณ คือคนที่ได้มีชีวิตได้รัก และได้ทุ่มเทอย่างสุดหัวใจมาตลอดชีวิตอันยาวนาน หากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่แบ่งปันนี้มีประโยชน์ และมีความหมายต่อชีวิตของคุณขอเชิญคุณแสดงความคิดเห็นไว้ใต้โพสต์นี้ด้วยนะคะ ญาติสองหน้านินทาลับหลังคุณ บทเรียนอันเจ็บปวดแต่จำเป็นในวัยชรา ไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้ลึกซึ้ง และยาวนานเท่ากับคนที่คุณเคยเรียกว่าคนในครอบครัว พวกเขาเคยเป็นมือที่จับคุณไว้ยามลำบาก เป็นอ้อมกอดในวันที่พายุชีวิตพัดกระหน่ำเป็นคนที่หัวเราะร้องไห้ และสาบานกับคุณว่า เราคือครอบครัวจะไม่มีวันทอดทิ้งกัน แต่แล้วก็เป็นพวกเขานั่นเองที่ด้วยคำพูดลับหลังด้วยการบิดเบือนความจริงอย่างโหดร้ายผลักคุณเข้าไปในกระแสซุบซิบเสียดสี และคำครหาที่คุณในวันที่ไร้เดียงสาไม่เคยนึกถึง สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่การถูกคนแปลกหน้าหักหลัง เพราะแม้คนแปลกหน้าจะทำร้ายคุณแต่มันก็เป็นเพียงรอยขีดข่วนภายนอก เพราะคุณไม่ได้มอบหัวใจให้พวกเขา แต่เมื่อการหักหลังมาจากคนที่คุณเคยไว้ใจสุดหัวใจเคยเสียสละ เพื่อพวกเขาเคยรักเสมือนเลือดเนื้อเชื้อไข มันไม่ใช่แค่บาดแผลธรรมดา แต่มันคือการแทงเข้ากลางใจเข้าความเชื่อมั่นเข้าหัวใจของคุณอย่างรุนแรง ความเชื่อใจ ทรัพย์สินล้ำค่าที่ต้องใช้เวลานานในการก่อสร้างด้วยความจริงใจความอดทนและความเมตตา เมื่อแตกสลายแล้วก็เหมือนแจกันหยกที่ตกลงพื้นหินต่อให้เก็บเศษซ่อมแซมกี่ครั้งก็ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมได้มันจะทิ้งรอยร้าวความทรงจำเจ็บปวด และช่วงเวลาที่สะเตือนใจไปตลอด ในวัยหนุ่มสาวเรามักให้อภัยง่ายมักหลับตาผ่านไปเพราะคิดว่าคนในครอบครัวต้องให้อภัยกัน เลือดข้นกว่าน้ำครอบครัวคือที่พึ่งสุดท้าย เรายอมกล้ำกลืนยอมทำร้ายตัวเอง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่แตกร้าว เพราะความคิดบริสุทธิ์ว่าความรักในครอบครัวนั้นนิรันดร์แต่เมื่อคุณก้าวข้ามวัย 60 ปีผ่านพ้นกว่าครึ่งหนึ่งของเส้นทางชีวิตรู้ว่า ข้างหน้าคือช่วงเวลาที่มีค่าทุกวินาทีคุณจะได้ตระหนักถึงความจริงอันโหดร้ายแต่จำเป็น คุณไม่มีเวลาหรือพลังเหลือเฟืออีกแล้วสำหรับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ คุณไม่จำเป็นต้องฝืนผูกมัดตัวเองกับสายสัมพันธ์ที่ผุกร่อน คุณไม่ติดหนี้ใครถ้าความสัมพันธ์นั้น มีแต่ความสงสัยความวิตกกังวลความเจ็บปวด และคืนที่ไร้การหลับไหล หัวใจของคุณณเวลานี้ ต้องการความสงบมากกว่าสิ่งใด คุณสมควรได้ใช้ช่วงชีวิตที่เหลือด้วยความสงบด้วยความสัมพันธ์ที่ใสสะอาดเรียบง่าย และจริงใจไม่ใช่ต้องต่อสู้กับความหลอกลวง หรือกลเกมที่วางแผนมาจากคนใกล้ตัว อย่าโทษตัวเองที่เคยไว้วางใจผิดคน เพราะความเชื่อใจคือของขวัญล้ำค่าที่คุณได้มอบให้ด้วยความรักและความจริงใจ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่น่าอับอาย แต่หลังจากบทเรียนอันเจ็บปวดนี้ ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะคัดเลือก ให้พื้นที่แก่ผู้ที่รักคุณเคารพคุณ และพร้อมจะเดินเคียงข้างคุณ ส่วนคนที่นำแต่ความเสียใจการทรยศและการทำลาย จงปล่อยพวกเขาไปจากชีวิตของคุณอย่างอ่อนโยน เหมือนการค่อยๆเอาหนามออกจากมือที่กำลังเลือดไหล หากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ได้แบ่งปันนี้มีประโยชน์ และมีความหมายต่อชีวิตของคุณขอเชิญคุณใช้เวลาสักนิดแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าต้องทนต่อไป การให้อภัยคือการทำให้หัวใจของคุณเบาสบายขึ้นเพื่อที่คุณจะไม่ต้องขังตัวเองไว้ในความโกรธและความเจ็บปวดอีกต่อไปแต่คุณต้องรู้จักปิดประตูใส่ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเพื่อเปิดโอกาสให้หัวใจของคุณได้ฟื้นคืนในความสงบในวัยชราบทเรียนนี้อาจมาถึงช้าแต่ก็มาถึงในเวลาที่คุณต้องการที่สุดมันเตือนให้คุณรู้ว่า ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่คู่ควรจงเห็นคุณค่าในตัวเองรักตัวเองให้มากเหมือนกับที่ชีวิตเคยมอบของขวัญล้ำค่าให้คุณ สิทธิ์ในการเลือกความสุขของตัวเองถึงเวลาที่คุณต้องเลือกอย่างเด็ดขาดเก็บไว้เพียงคนที่จริงใจเรียบง่าย และรักคุณด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์สายเลือดเดียวกันไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณต้องทนรับการทรยศการแทงข้างหลังหรือการดูถูกศักดิ์ศรีของตัวเองคุณต้องมองความจริงตรงๆไม่ใช่ญาติพี่น้องทุกคนที่คู่ควรจะอยู่ในชีวิตของคุณ บางความสัมพันธ์ที่เรียกว่าครอบครัว มีแต่สร้างบาดแผลเรื้อรังให้กับจิตใจของคุณราวกับมีดล่องหนที่กรีดแทงหัวใจคุณทุกวัน วัย60 ปีไม่ใช่แค่ตัวเลขมันคือสัญญาณที่เตือนว่าคุณได้เดินผ่านส่วนใหญ่ของเส้นทางชีวิตมาแล้วช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่ควรถูกใช้ไปกับการโต้เถียงไร้สาระความสงสัยที่เจ็บปวด หรือความสัมพันธ์ที่คุณต้องฝืนทนเพื่อรักษาไว้ตั้งแต่นี้ไปทุกวันควรเป็นวันที่คุ้มค่า สงบเสงี่ยมเป็นอิสระและเต็มไปด้วยความกตัญญูโปรดจำไว้ความรักในครอบครัวนั้นมีค่าแต่ไม่ใช่ว่าคุณต้องเสียสละตัวเองเสมอไปการให้อภัยเป็นสิ่งดีแต่การยอมให้ความเจ็บปวดดำเนินต่อไปคือการทรมานตัวเองความรักที่แท้จริงต้องมาจากทั้งสองฝ่ายด้วยความจริงใจ และปราศจากเงื่อนไขแอบแฝง หากมีใครบางคนทำให้คุณเจ็บปวดใช้ประโยชน์จากความดีของคุณหรือลดทอนคุณค่าของตัวคุณเองไม่ว่าพวกเขาจะมีสถานะอะไรในชีวิตคุณก็ตามคุณมีสิทธิ์ที่จะเดินออกมาอย่าใช้คำว่าคนในครอบครัว มาเป็นเหตุผลบังคับให้ตัวเองต้องทนทุกข์ตลอดช่วงชีวิตที่เหลือจงเรียนรู้ที่จะเลือกญาติเหมือนกับที่คุณเลือกเพื่อนคนที่คู่ควรอยู่ข้างคุณคือคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจไม่ใช่ระแวงหวาดกลัว พูดคุยได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องฝืนทะนอดกลั้นเป็นตัวของตัวเองได้โดยไม่ต้องสวมหน้ากากเพื่อเอาใจใครและถ้าในใจคุณรู้แล้วว่าใครไม่คู่ควรเดินไปพร้อมกับคุณอีกต่อไปอย่ากลัวที่จะบอกลาบางครั้งการจากลาไม่ได้แปลว่าคุณเกลียดพวกเขาแต่มันคือการปกป้องตัวเองรักษาความสงบสุขสุขภาพและศักดิ์ศรีของคุณเอาไว้ชีวิตในวัยนี้ไม่ต้องการคนมากมายแค่มีคนที่ใช่ไม่กี่คนก็เพียงพอคนจริงใจเพียงไม่กี่คนมีค่ามากกว่าคนหลอกลวงนับร้อยจงกล้าเลือกความสงบให้ตัวเองแม้ จะต้องเผชิญความเหงาบ้าง แต่เป็นความเหงาที่เป็นอิสระไม่ถูกผูกมัดด้วยบาดแผลอีกต่อไปให้ช่วงเวลาที่เหลือของชีวิตคุณเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเบาๆกับไออุ่นจากคนที่รักคุณอย่างจริงใจไม่ใช่การจมอยู่กับความคับข้องใจ และความเจ็บปวดจากคนสองหน้า สุดท้ายนี้ขอให้คุณจดจำไว้เสมอว่า คุณสมควรได้รับความรักความเคารพ และมีชีวิตอยู่ในแสงสว่างแห่งความจริงและความจริงใจ อย่าได้ลืมความจริงข้อนี้เลย ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนกันแล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรจากบทสนทนาในวันนี้ สิ่งที่ได้เรียนรู้สามารถช่วยพัฒนาชีวิตของคุณได้อย่างไรบ้าง ฉันขอเชิญคุณแบ่งปันความคิดเห็น และสิ่งที่คุณตั้งใจจะนำไปใช้จริงในชีวิตลงในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคน หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปนะคะ